ร่วมสนับสนุนรายการ itcoolgangnews โดย Samsung Galaxy Tab สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ itcoolgangnews นะครับวันนี้เป็นรายการพิเศษอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ครับเราก็มาอัปเดตทันทีครับที่ทันทีที่มีซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันตัวใหม่ฮะที่เป็นเรื่องยอดฮิตจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะเอาเรื่องราวนี้มาอัปเดตกันทันทีครับ ซึ่ง <coughs> ก่อนที่จะเข้าสู่การ review นะฮะขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับว่าตอนนี้ทางรายการฮะเราจะแจกนะครับ ตัวของรางวัลนะฮะเยอะแยะนะฮะซึ่งผมชูด้วย อย่างนี้เลยแล้วกัน นี่คือของรางวัลที่จะแจกในวันนี้ครับ ใครที่มาคอมเมนต์นะครับบน YouTube นะครับหรือทาง Facebook ที่นะครับทางแฟนเพจของรายการ itcoolgang News ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไซเบอร์เวิลด์ ที เอช นะครับก็สำหรับเทปนี้ครับให้เพียงแค่คอมเมนต์มาแค่เทปนี้เท่านั้นก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เป็นนะครับบัตรกำนัลจากนะครับ Major Cineplex ครับซึ่งสนับสนุนของรางวัลโดยครับแอนตี้ไวรัสจาก Avira นะครับ หรือผลิตภัณฑ์ร่มแดงนั่นเองครับมีให้นะครับโดยเราจะแจกรอบนี้ครับสำหรับทาง YouTube นะครับหนึ่งรางวัล รางวัลละสองใบนะครับแล้วก็รวมถึงทาง Facebook ด้วยครับหนึ่งรางวัลเช่นเดียวกันรางวัลละสองใบครับก็คือใครที่คว้ารางวัลใน เป็นผู้โชคดีในครั้งนี้ในเทปนี้นะครับก็จะได้ถึงสองใบครับไว้ชวนกับเพื่อนครับไปชมหนังด้วยกันทันทีนะครับโดยบัตรใบนี้ครับก็สามารถใช้ได้ทั้งทาง โรงหนัง Major Cineplex ทุกเครือเลยครับไม่ว่าจะเป็น อี จี วี และ Major Cineplex นะฮะยกเว้นนะครับในสาขา เอสพลานาดและสยามพารากอนนะครับก็นะครับใครที่สนใจนะครับที่จะมาลุ้นรางวัลนี้ครับเราจะแจกกันทุกเทปนะครับถึงแม้ว่าจะมีแค่รางวัลเดียวแต่เราจะแจกกันทุกเทปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับและโอกาสนี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะได้นะครับก็มาช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับมาทักทายกันดูครับว่าอย่างน้อยก็มีคนดูนะครับเอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ game แอปพลิเคชันยอดฮิตฮะซึ่งตอนนี้ก็ในต่างประเทศนะก็ถึงแม้ว่าเมืองไทยก็จะเข้าสู่หน้าฝนนะครับแต่ก็มีร้อนกันบ้างนะครับแต่ว่าในต่างประเทศนะก็เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วฮะฤดูกาล summer นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นครับ game เทศกาลของ Angry Birds ฮะได้ออกภาคใหม่เป็น season แบบนี้นะครับ นี่คือ game ที่จะมา review ในวันนี้ก็คือ Angry Birds Season นะครับภาค ภาคนี้ก็คือภาคเกี่ยวกับนะครับ ครับ summer ครับเทศกาล summer ครับฤดูร้อนนะฮะภาคนี้แต่ว่าเป็นเกมที่เติมสีสันแบบฤดูร้อนอย่างมากฮะอืม ออกแบบได้สวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมา review game นี้กันนะครับถ้าใครชอบเล่นเกม Angry Birds ก็หาโหลดได้เลยทางนะครับ App Store นะครับ แล้วก็ทางแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Symbian นะครับ Windows Phone เจ็ด ก็น่าจะออกเร็วๆนี้แล้ว แล้วก็รวมถึงระบบการ Android ที่สามารถโหลดได้ฟรีแล้วก็เสียตังค์ครับ ก็ใครที่สนใจก็มาโหลดกันได้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะไป review กับเกม Angry Birds ภาค Summer ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เวลาหนึ่งทุ่มสิบแปดนาทีครับโอ้โหเห็นจะๆเลยครับว่าเราถ่ายช่วงไหนครับก็นะครับต้องขอขอบคุณครับทาง Samsung นะครับ Galaxy Tab นะฮะผลิตภัณฑ์ Samsung นะฮะที่ส่งนะครับแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับมาให้ review ครับแล้วก็ให้ใช้เลยครับตลอดรายการนี้เลยนะครับสำหรับรายการ itcoolgangnews ครับก็ขอบคุณทาง Samsung อย่างมากครับสำหรับแท็บเล็ตรุ่นนี้ครับที่ผมจะเอาไว้ใช้ครับในการทำงานตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ไหนครับผมก็จะใช้ตัวนี้ตลอดไปแน่นอนนะครับโดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy Tab ขนาด เจ็ด นิ้วและล่าสุด สิบ นิ้วครับก็กำลังจะจำหน่ายในเร็วๆนี้ครับก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันวันนี้เราจะมา review เกี่ยวกับเกมนี่ฮะ Angry Birds ภาคนะครับ Summer เลยฮะ ฤดูร้อนฮะ Summer แล้วนะครับ สำหรับต่างประเทศครับสำหรับประเทศไทยก็เป็นหน้าฝนแล้วครับก็อยากจะให้มีเทศกาลสงกรานต์ใน Angry Birds จังเลยฮะอ้าว เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่าครับอ่า เป็นภาคล่าสุดที่เพิ่งจะออกสดๆร้อนๆในวันนี้นี่เองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูครับว่าหน้าตาเกมนี้จะเป็นแค่ไหนกันนะครับอ่า ภาคนี้ครับมีชื่อตอนว่า Summer Picnic นะครับแน่นอนครับเป็นเรื่องภารกิจเกี่ยวกับโอ้โห ปิกนิกนะครับของเจ้านกนะครับนกกระโดดทั้งหลายนะครับแล้วก็รวมถึง นะครับเจ้าหมูจอมตะกละในตัวนี้นะครับซึ่งภาคนี้ก็จะรวมทุกซีซั่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Easter Egg นะครับ Go Green นะครับ Get Lucky ครับตอนฮะแต่ละตอนฮะ Hog and Kid นะครับในภาควันไทยนะครับ Season Greeting ภาคคริสต์มาสนั่นเอง Halloween Trick and Treat นะครับอ่า แล้วก็ที่เหลือก็จะมีโอ้โหข่าวสาร Angry Birds ใครๆก็ติด ตั้งติดอ่าติดข่าวนี้กันได้ครับแล้วก็รวมถึงของที่ระลึกต่างๆนะครับอ่า นะครับเหมือนเดิมทุกประการฮะแต่เพิ่มตอนใหม่ก็คือภาคนี้ฮะในที่มีชื่อว่า Summer Picnic นั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนฮะใน Facebook ตอนนี้แฟนเพจนะครับเกี่ยวกับ Angry Birds นี้ก็มี เกี่ยวกับอืม เทศกาล summer พอดีเป็น e-card แบบนี้นะครับก็ลองหาดูทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช angrybird ครับอ่ะครับเดี๋ยวเราจะมา review game กันเลยแล้วกันฮะไม่เสียเวลาฮะ นี่ฮะ อ่า นี่คือหน้าจอแบบนี้นะครับอืม เป็นภาคใหม่ล่าสุดจริงๆครับ ตอนนี้นะครับผมเล่นเคลียร์หมดแล้วนะครับเคลียร์เร็วจังเพราะอะไรครับเพราะว่า มันต้องเป็นภารกิจต่างๆนะครับ คือว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะเล่นได้ไม่กี่ด่านเท่านั้นเองครับเดี๋ยวนี้เป็นวันที่สองที่หลังจากที่ออกด่านนี้ฮะ ต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับถ้าไม่เชื่อมต่อก็ไม่สามารถเปิดเปิดด่านใหม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูกันครับเป็นไงเอาด่านแรกก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือตัวอย่างด่านแรกฮะก็นี่ ผ่านด่านนี้จะผ่านด่านยังไงเอ่ย นะครับ อ่าฮะ ได้ครับได้ครับติดครับ อืม หมดไปหนึ่งนะครับคราวนี้ก็เหลือสามตัวนี้อุดอุด อืม ใส่แว่นกันแดดด้วยเจ้าหมูตัวนี้ เอาละครับ ต่อกันเลยกัน นะครับบิ๊กเบิร์ดจ้าบิ๊กเบิร์ดเอ้ย ปั๊บ โอ้ใช้ได้เลย เหลือตัวเดียวแล้ว ไอตัว ตัวสุดท้ายนี่ตัวเล็กมากเลยครับตัวนกแดง <laughs> มันเล็กเหลือเกินฮะเล่นยากเหลือเกิน นะครับเอาละ ลุยกันเลยกัน ฮะสเปคก็โอเคนะครับขนาดไฟล์แต่ขนาดไฟล์ค่อนข้างใหญ่ครับยี่สิบเมกเท่านั้นถ้าใครเล่นเครื่องแบบ นะครับสเปคต่ำๆแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคฮะเคลียร์เลยครับจบเลยครับ ฮะ จบเลยครับด่านนี้ <laughs> ครับตอนแรกเล่นสามดาวอยู่แล้วครับก็เลยไม่มีปัญหานะครับเอาละ ด่านต่อไปกัน เพื่อไม่เสียเวลานะครับเอาละครับ นี่เล่นสดๆเลยนะครับคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากฮะ ไม่ติดครับอืม ยากจริงๆฮะ ถล่มไปนี่อย่างนี้เลยครับอืม แต่สุดท้ายก็ยากอยู่ดีครับเพราะว่าเจ้านกแดงนี่มันเล็กนิดเดียวจริงๆฮะ มันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับโอ้ ก็ ง่ายๆครับสรุปง่ายๆก็คือนะครับเหมือนกับภาคคริสต์มาสเดย์เลยครับหรือว่าวาเลนไทน์ก็ได้ฮะก็ถ้าใครอันเนี้ย ตลอดเดือนมิถุนายน ตลอดเดือนนี้นะครับก็มีทั้งหมดสามสิบมีทั้งหมด น่าจะหลายด่านเหมือนกันนะครับมีภารกิจปลดล็อกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเกม Angry Birds ภาคนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาคที่น่าสนใจก็รีบดาวน์โหลดด่วนแล้วกันนะที่เว็บ ทาง นะครับทาง Mac Android Market ได้เลยนะครับหรือทาง Store ของ App Store ได้ครับแต่อาจจะเสียตังค์ก็เล็กน้อยแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับการ review เกี่ยวกับเกม Angry Birds Season ภาคนะครับ summer นี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมอ้ำปัชญามูลกุลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ